วิทยาลัยเทคนิคอ่างทอง จัดการอบรมสัมมนาเรื่องการพัฒนาประสิทธิภาพการทำงานของบุคลากร เมื่อวันอังคารที่ 14 สิงหาคม 2555 เวลา 10 นาฬิกา นางสาวเบญจวรรณ พาละหาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้เป็นประธานเปิดการอบรมสัมมนาวิทยากร เรื่องการพัฒนาประสิทธิภาพการทำงานของบุคลากร ของวิทยาลัยเทคนิคอ่างทอง ณ ห้องประชุมป่าโมก ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดอ่างทอง นางสาวโศรยา มั่งมี นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส. ชั้นปีที่ 2 แผนกการจัดการทั่วไป คณะบริหารธุรกิจ วิทยาลัยเทคนิคอ่างทอง ตัวแทนของนักศึกษาผู้ดำเนินการจัดโครงการกล่าวว่า การจัดอบรมการพัฒนาประสิทธิภาพการทำงานของบุคลากรนั้น มีความสำคัญ เนื่องจากบุคลากรเป็นสิ่งสำคัญที่สุดขององค์การ ซึ่งจะมีทิศทางไปทางใด ขึ้นอยู่กับคุณภาพและประสิทธิภาพของบุคลากรขององค์กรนั้นๆ ซึ่งการพัฒนาบุคลากรนั้นทำให้องค์กรเจริญขึ้น บุคลากรผู้ปฏิบัติงานตามหน้าที่ของแต่ละหน่วยงาน ให้ปฏิบัติงานให้ดียิ่งขึ้น สำหรับการพัฒนาประสิทธิภาพของบุคลากรนั้น มีวัตถุประสงค์เพื่อการพัฒนาความรู้ ทักษะ ความสามารถ และทัศนคติของบุคลากร ให้ไปในแนวทางเดียวกันกับองค์กรของตน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กรไปสู่ความสำเร็จ และในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนางสาวเบญจวรรณ พาละหาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นวิทยากรพิเศษบรรยายในหัวข้อ การพัฒนาประสิทธิภาพการทำงานของบุคลากร ไปสู่ความสำเร็จขององค์กร ให้แก่นักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเทคนิคอ่างทอง จำนวน 20 คน